สวัสดีค่ะ มาหาวิธีแก้ปัญหาการส่งของผ่านไปรษณีย์ไทยไม่ได้นะคะ ตอนแรกจอยก็ตัดสินใจปิดร้าน ทั้งที่ eBay แล้วก็ Etsy เลย ตามที่เคยบอกกันไว้นะคะ แต่มีปัญหาก็คือร้านของคู่แข่งเขาไม่ปิด พอเขาไม่ปิดเนี่ย เท่ากับว่าลูกค้าจะมองเห็นแต่ร้านของคู่แข่ง เพราะว่าร้านเราปิดไปใช่ไหมคะทำให้ร้านคู่แข่งเนี่ยเขาขายได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าร้านเราก็จะไปซื้อจากร้านคู่แข่ง การปิดร้านเป็นเดือนๆเนี่ยอาจจะทำให้ลูกค้าลืมร้านเรานะคะ ซึ่งกว่าจะกลับมาเปิดร้านอีกครั้ง คู่แข่งก็คงจะไปไกลแล้วนะคะ เลยก็เลยต้องเปิดร้านอีกครั้ง การเปิดร้านครั้งนี้ไม่ได้หวังออเดอร์นะคะ แต่ก็ยังคงมีออเดอร์เข้ามาปกติ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นให้คนซื้อของเราให้ลูกค้าของเราทราบว่าเราไม่สามารถส่งของได้ ถ้าส่งได้เมื่อไหร่ ถึงจะจัดส่งให้นะคะ ลูกค้าต้องการรอไหม หรือลูกค้าต้องการยกเลิกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือการหา carrier เจ้าใหม่ๆเข้ามาเพื่อส่งของแทนไปรษณีย์ไทยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เพราะว่าการส่งทางไปรษณีย์ไทยจะถูกที่สุดสำหรับพัสดุที่มีน้ำหนักน้อยนะคะ ขนาดเล็ก แต่เมื่อส่งไม่ได้เราก็ต้องยอมขาดทุนกำไรเพื่อรักษาลูกค้าไว้นะคะ ตอนนี้ก็เลยมองหา carrier เจ้าที่แนะนำกันมากก็คือ DHL e-commerce นะคะ ซึ่งจอยก็ไปติดต่อไว้เผื่อจะต้องใช้บริการนะคะ ก็ทั้งส่งเมล ทั้งโทรไปติดต่อเพื่อให้เซลล์ติดต่อกลับมา จะได้เปิด Account มี login สามารถใช้บริการ DHL ได้ แต่ว่าจนป่านนี้ยังไม่เคยได้รับการติดต่อจาก DHL แม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ซึ่งมันน่าเบื่อมาก ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไร เป็นเพราะออเดอร์ของเราน้อยกว่าที่เขากำหนดไว้ หรือว่าเราเป็นบุคคลไม่ใช่บริษัท หรือว่า สาเหตุอะไร ก็ DHL ก็น่าจะบอกสักหน่อยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้บริการ แต่ปกติ DHL นี่ขึ้นชื่อเรื่องติดต่อยากอยู่แล้วนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไม นะคะ ทางต่อไปในเมื่อติดต่อ โดยตรงกับ DHL ไม่ได้นะคะ ก็ มองหาดูเอเย่นเจ้าอื่นที่ให้บริการส่งสินค้าต่างประเทศนะคะ ก็ที่เห็นโฆษณาอยู่ก็มี SME แล้วก็ Fast Ship นะคะ ซึ่งใจก็คงต้องส่งทาง เจ้าใดเจ้าหนึ่งนี่แหละค่ะ แน่นอนเพราะว่า มองไม่เห็นทางไหนแล้วนะคะ โดยเฉพาะวันนี้ไปรษณีย์เว็บไซต์ยังมีการอัปเดตการส่งคืนสินค้าที่ไม่ได้ส่งออก บางส่วนคืนให้แก่ผู้ส่งอีกต่างหากนะคะ แสดงว่า Airmail คงจะระงับไปอีกนาน ถ้า เป็น small package หรือ e-package สำหรับ ESE กับ Fast Ship นะคะ ติดต่อง่าย นะคะ ตอบคำถามรวดเร็ว แต่เจ้าก็ยังไม่เคยได้ใช้บริการนะคะ ไว้วันไหนใช้บริการแล้วก็จะมา อัปเดต เพื่อนๆอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ช่วงนี้นะคะของร้าน ขายต่างประเทศ เล็กๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ